เพชรอ่าวไทยไปเอกฉันท์นะครับ ขาดลอยเลยครับห้าสิบต่อสี่สิบหกทั้งสามท่านเลยนะครับกรรมการ
สำหรับคู่ที่แล้วนะครับบิ๊กวัน ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรอ่าวไทยไปเอกฉันท์นะครับ
ครับผมก็ เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าครับ
ขาดลอยเลยครับห้าสิบต่อสี่สิบหกทั้งสามท่านเลยนะครับกรรมการ
คู่เอกนำรายการประจำศึก มวยเด็ดสังเวียนเดือดในประจำวันนี้นะครับ
ครับ ก็ เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าครับ
มุมแดงครับไก่ป่าพอวิเศษยิมครับนักชกวัย ยี่สิบสองปี
คู่เอกนำรายการประจำศึก
มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
มวยเด็ดสังเวียนเดือดในประจำวันนี้นะครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มุมแดงครับไก่ป่าพอวิเศษยิมครับนักชกวัยยี่สิบสองปี
มีดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์เป็นหัวหน้าค่าย
มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับเป็นผู้จัดการ
ม
ไก่ป่าในชีกมาทั้งหมด
ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์
หกสิบสองครั้งครับชนะสี่สิบแพ้ยี่สิบเสมอสอง
เป็นหัวหน้าค่าย มีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับเป็นผู้จัดการ
ครับ วันนี้ไก่ป่าจะเจอกับคู่ปรับคนสำคัญครับก็คือทางด้านชยกรพอหลักบุญครับ
ไก่ป่าที่ชกมาทั้งหมดหกสิบสองครั้งครับชนะสี่สิบแพ้ ยี่สิบเสมอสอง
นักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีจากอุบลราชธานี
ครับ วันนี้ไก่ป่าจะเจอกับคู่ปรับคนสำคัญครับก็คือทางด้านชยกรพอหลักบุญครับ
ชยกรนี่ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับที่อำเภอหนองเรือจังหวัด
นักชกวัยยี่สิบเจ็ด
ขอนแก่นครับ
ปีจากอุบลราชธานี
มีเสี่ยวุฒิพอหลักบุญ
ชยกรนี่ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับที่อำเภอหนองเรือจังหวัด
เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชยกรต่อยมาทั้งหมด เจ็ดสิบสองครั้งชนะ
ขอนแก่นครับ
สี่สิบแปดแพ้ยี่สิบสองเสมอสองครับ
มีเสี่ยวุฒิพอหลักบุญ เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว
ชยกรต่อย
ปรากฏว่า
ครับผม
มาทั้งหมด
ไก่ป่าชนะคะแนน
เจ็ดสิบสองครั้งชนะ
นะฮะ
สี่สิบแปดแพ้ยี่สิบสอง
ไฟนี้
เสมอสองครับ
ทางด้านของชยกรจะ
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว
แก้แค้นได้หรือเปล่านะครับ
ปรากฏว่าไก่ป่าชนะคะแนน
กรรมการล่ะครับคุณออสครับ
คู่นี้กรรมการด้านบนเวทีนะครับชี้ขาดมอบให้กรรมการอารันุชกลางครับ
คู่นี้ ด้านของชยกรจะ
ด้านล่างสามท่านนั่งให้คะแนนนะครับมีพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกแล้วก็ธีรวุฒิศรีละครนะครับภาคที่สองนะครับ
แก้แค้นได้หรือเปล่านะครับกรรมการล่ะครับ คู่นี้กรรมการด้านบนเวทีนะครับชี้ขาดมอบให้กรรมการอารันุชกลางครับ
ไก่ป่าพอวิเศษยิมกับชยกรพอหลักบุญหรือฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญคนเดียวกันครับ
ด้านล่างสามท่านนั่งให้คะแนนนะครับมีพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกแล้วก็ธีรวุฒิศรีละครนะครับภาคที่สองนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักชกมากประสบการณ์ในยุคนี้เลยนะครับ
ไก่ป่าพอวิเศษยิมกับชยกรพอหลักบุญหรือฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญคนเดียวกันครับ
ที่เจอกันมาล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมนะครับปีที่ผ่านมาครับ
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นนักชกมากประสบการณ์ในยุคนี้เลยนะครับ
วันนั้นนี่ยกมาเสริมแทนทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นมวยในรายการครับพิกัด
ที่เจอกันมาล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมนะครับปีที่ผ่านมาครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ ทั้งคู่นี่กำลังพีคที่สุดเลยครับน้ำหนักนี้ครับ
วันนั้นนี่ยกมาเสริมแทนทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นมวยในรายการครับพิกัด
เรียกว่าเป็นพิกัดเป็นน้ำหนักเก่งครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่
น้ำหนักที่คู่ต่อสู้พยายามชกใน หนึ่ง
ทั้งคู่นี่กำลังพีคที่สุดเลยครับน้ำหนักนี้ครับเรียกว่าเป็นพิกัดเป็นน้ำหนักเก่ง
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับไม่ต้องลดมากครับเรียกว่าน้ำหนักที่กำลังเป็นน้ำหนักที่เก่งๆ
น้ำหนักที่คู่ต่อสู้
รูปร่างสูสีนะครับ
พยายามชกใน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับไม่ต้องลดมากครับเรียกว่าน้ำหนักที่กำลังน้ำหนักที่เก่ง
ระหว่างไก่ป่ากับชยกร เนี่ยครับ โอ้พอบอกส่วนสูงนี่กลายเป็นไก่ป่าสูงกว่าสี่เซนครับ
รูปร่างสูสีนะครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะฮะสี่เซนติเมตรนี่
ป่าชยกร เนี่ยครับ โอ้พอบอกส่วนสูงนี่กลายเป็นไก่ป่าสูงกว่าสี่เซนครับ
แทบจะมองไม่เห็นครับ ส่วนดรพงศ์ครับ ถอดมงให้กับไก่ป่า
ก็ไม่เท่าไหร่ครับถือว่าเล็กน้อยนะฮะเซนติเมตรนี่
วันนี้ขึ้นสอง ขึ้นมาทั้งสองคนครับดรพงศ์
แทบจะมองไม่เห็น
สองมุมเลย
สองมุมครับแพ้ไปแล้วทั้งสองครับ
ดรพงศ์ครับ
พลาดพลาด
มั่นใจว่าใส่สี่มีเพื่อทำลายครับวันนี้ดรพงศ์
วันนี้ขึ้น
ครับ
ถอดให้กับไก่ป่าครับ
ทั้งสองคนครับดรพงศ์สองมุมเลย
อ่ะไก่ป่าจะตีไข่แตกให้ท่านดรพงษ์ได้ไม่ได้ครับ
แพ้ทั้งสอง มั่นใจว่าสถิติมีเพื่อทำลายครับดรพงศ์
ผลงานล่าสุดเนี่ยไก่ป่าก็เสมอกับโล่เงินหนุ่มบางกะดีไว้ที่นี่นะครับ
ถอดให้กับไก่ป่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนั้นนี่
นัดเปิด
โอ้โห
โอ้โห
นัดเปิด
ใช่ครับเร้าใจมากๆวันนั้น
ได้ไม่ได้
ใช่
เรียกว่า
ดูไม่ออกเลยครับ
มองไม่ออกเลยนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ไก่ป่าก็เสมอกับโล่เงินหนุ่มบางกะดี ใช่ครับผมวันนั้นนี่นัดเปิดนัดเปิด
ก็เลยให้เสมอกันไป
ครับ
ครับผม
เร้าใจมากๆวันนั้น
อ่ะเราก็มีนัดกันย้ำนะครับทุกวันเสาร์นะครับที่เวทีมวย
ดูไม่ออกเลยครับมองไม่ออกเลยนะครับว่า
จิตเมืองนนท์แห่งนี้แหละครับอตกสามจังหวัดนนทบุรีครับ
ก็เลยให้เสมอกันไป
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับในรายการมวย
กันย้ำนะครับทุกวันเสาร์นะครับที่เวทีมวย
ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับซุปเปอร์จีคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ผู้จัดของเรานะครับตามกันเลย
จิตเมืองนนท์แห่งนี้แหละครับอตกสามจังหวัดนนทบุรี
นะครับคู่เอกยกแรกเริ่มแล้วครับ
อ่ะย้ำก่อนครับมวยคู่นี้ครับห้ามกระพริบตาครับ ปกติก็ประเภท hardcore กันทั้งคู่
โอ้โห
ประเภทใจถึงแล้วก็อาวุธคมด้วยกัน
ถีบหน้าเลยครับไก่ป่า
ดูว่า ใช่ครับ
ไก่ป่าหันหลังให้ท่านผู้ชมนะครับขณะที่ชยกรอยู่ขวามือแล้วครับตอนนี้ไก่ป่าก็ถีบไปอีกแล้วครับ
นี่ครับประเภทชอบแรกชอบลุยครับไก่ป่า จิตใจไม่ต้องพูดถึงครับเกินร้อยทุกไฟครับ
อยู่ขวามือแล้วครับตอนนี้ไก่ป่าก็ถีบ
อ้าว ขวาขึ้นมาครับชยกรหรือว่าเจ้าฟ้าเป็นหนึ่ง ไก่ป่าเดินหน้าลุกไล่จี้เดินต่อครับอ้าวเตะขวามาเตะฝังแข้งครับชยกรยังคืนไม่ได้
ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังทั้งคู่เลยนะครับไก่ป่าก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงซอยสามสิบสี่ครับส่วนชยกรนี่พอหลักบุญที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เห็นชายล่ามาด้วยนะครับแชมเปี้ยนหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์หมาดๆเลยนะครับช่อง True for You วันนี้มาด้วยมากับ แก่นอุบลก็มาครับแหมหลังๆพอหลักบุญนี้ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะอย่างเดียวครับถือว่ากลับมาช่วงนี้นี่โอ้โหฮอตฮิตเหลือเกินครับ
ใช่ครับ เป็นจังหวะขาขึ้นของค่ายมวยพอหลักบุญครับนำทีมโดยเสี่ยวุฒิพอหลักบุญ
โอ้โห
ช่วงนี้นี่ฟิตซ้อมดีบำรุงถึงครับ
แต่อย่างว่านะครับ
เรียกว่าแข่งกันทำผลงาน
ไก่ป่าเคยชนะมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องดูกันละครับเพราะว่าไก่ป่าก็มีความมั่นใจเหมือนกัน ฮะขยับ
โอ้ยใส่หน้าครับลูกนี้ชยกรวางแข้งได้งามๆครับวางเต็มแข้งครับลูกนี้ชยกรเตะได้อ้าวดูแล้ว
เตะก่อนครับ
เรียกความมั่นใจขึ้นมาครับทางด้านชยกร
สมัยหนุ่มๆนี่ชยกรหรือฟ้าเป็นหนึ่งก็เป็นมวยประเภทเข่าเหนียวหนึบเลยนะครับแต่พออายุเริ่มจะมากขึ้นก็เปลี่ยนสไตล์ครับเป็นมวยหลากหลายใช้ฝีมือผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นเมื่อก่อนนี่ผ่อนเบาไม่เป็นนะครับหนักอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ ก็เรียกว่ามีการยืดหยุ่นมากขึ้นตามประสบการณ์แล้วก็วันเวลาที่ผ่านไปครับ เป็นนักมวยประสบการณ์สูงครับชยกร
สมัยก่อนไม่เคยผ่อนใครนะครับ
ไม่เลยครับ
ไม่ผ่อนนะฮะซื้อสดอย่างเดียว
<laughs> เดินเกมเต็มแม็กซ์ตลอดครับทางด้านชยกรครับส่วนไก่ป่าก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ชกทีไรนี่คำว่าผิดหวังไม่มีอยู่แล้วครับแพ้หรือชนะดูเดือดตลอดทุกไฟครับ
พิกัดเดียวกันกับ ชายล่าด้วยนะครับ ชายล่าพอหลักบุญครับวันนี้ก็ มาเชียร์เพื่อนร่วมค่ายครับ พี่ร่วมค่ายครับชยกรหรือฟ้าเป็นหนึ่ง
ครับผม
อ่าฉีบไว้ก่อนครับ ไก่ป่าก็ตามสไตล์แหละครับเดินหน้าทุบอย่างเดียวเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับแต่ว่าต้องดูว่าเดินแล้วไปโดนอาวุธหรือว่าเดินแล้วออกอาวุธโดนเขาครับ
เอาละครับจิ้มขวาเตะขวาตาม ชยกรเฮเตะไปมองหน้าไปครับเรียกว่าพยายาม ข่มขวัญไปในตัวครับ
อ่า ก็เรียกว่าคือ อาวุธเนี่ยออกไปตามธรรมชาติแต่ว่าการจ้องหน้ากันเนี่ยครับแม่ข่มขู่กันตามหลักจิตวิทยาครับ
ครับผม ใช่ครับเป็นสงครามเย็นครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเตะ
เอามาแล้วครับ เกือบไปแล้วครับหมดยกก่อน
อันนี้ไก่ป่าหันหลังให้ท่านผู้ชมนะครับ ขณะที่ชยกรหันหน้าอยู่นะครับคู่นี้เจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งไก่ป่าเป็นฝ่ายชนะครับ
ติดตามกันเลยนะครับภาคที่สองยกที่สองครับยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือว่าแก้โอ้ยศอกครับเอาละครับวันนี้แม่ชยกรวัดเลยครับวัดความแข็งแกร่งกับน้องเลยครับ
ชยกรพยายามจะล้างแค้นครับแล้วก็พยายามจะน็อกให้ได้ครับเรียกว่าสางแค้นแบบทบต้นทบดอก แต่ไก่ป่านี่ไม่สนใจครับเดินเกมไปตามจังหวะครับอืมขยับโยกเข้าหาไล่จีแล้วตอนมาโตะเตะขวามาเกี่ยวแล้ววางแข้งโต้ครับทางด้านชยกร
อ่ะนี่เพียงยกที่สองเท่านั้นแต่ว่าเกมเนี่ยเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับมีหมัดบวกด้วยครับฟ้าเป็นหนึ่งหรือชยกรครับไก่ป่าพยายามจะตัดเวทีเดินเข้าหารุ่นพี่ครับอ้าวถีบไว้ก่อนครับขอนแก่นกับอุบลโอ้โหซ้ายหน้าต่อยท้องคืนไปเลยครับ
จิ้มลำตัวแล้วก็เตะขวาตามครับไก่ป่าโอ้สับศอกซ้ายมาจากชยกร อ้าวครับไม่หลับก็ต้องมีแต่ละคู่นี้เปิดหน้าแลกกันเหลือเกินครับ
อ่ะ บวกกันเลยครับบวกกันเลยครับนี่แหละครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดอ้าวต่อยท้องชยกรเตะล่างมีหมัดสวนไปครับแม่ยืนกันใกล้ๆไม่ต้องไปดูเชิงให้เสียเวลาครับเคยใส่กันมาแล้วครับ
อ่ะรู้เชิงมาเป็นอย่างดีครับยกนี้ไม่ต้องรู้จักกันมากมายแล้วครับ จับนายมาตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาอ่ะกรรมการสับมือเป็นไก่ป่าชิงเดินก่อนตลอดครับ
โอ้โหชยกรหันมาใช้หมัดครับสวนเลยหนึ่งสองแล้ววางแข้งไก่ป่าสวนคืน
อ่านี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ภาคที่สองต้องเกิดขึ้นที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แห่งนี้ครับเพราะว่าไฟแรกนี่ก็ซัดกันมาดูเดือดเร้าใจที่วิกรังสิตอ้าวซ้ายไปขวาคืนมาของฟรีไม่มีครับอ้าวเกี่ยวได้คืนยังไงยังไม่คืนนะครับ
รับแล้วต้องคืนครับรับมากๆไม่ได้ครับคืนไม่ได้นี่ขาดทุนแน่นอน เตะซ้ายมาซ้ายหน้าจากชยกรไก่ป่าเตะขวาโต้เอาครับเตะแล้วเดินต่อครับไก่ป่าโอ้ยโดนสองลูกนี้โอ้ก้นเกี้ยครับไก่ป่า
โอ้ มาชะงักไปเหมือนกันเหมือนจะมีแผลเลยครับเหมือนจะมีแผลแล้วครับไก่ป่าโดนบวกศอกเข้าไปครับเนี่ยครับ
เป็นดั้งจมูกครับดั้งจมูกไก่ป่าแตกครับ
โอ้โห เริ่มจะมีตำหนิครับดั้งจมูกของไก่ป่าเป็นจุดตำหนิที่ทางด้านชยกรนี่หาจังหวะย้ำแผลครับ
โอ้ยิ่งต่อยิ่งมั่นใจครับชยกร
โอ้วันนี้ใช้ฝีมือแล้วก็ขโมยฟันได้ดีเหลือเกินครับชยกร โอ้เป็นเรื่องแล้วครับไก่ป่ามีตำหนิแล้วครับมาพยายามจะเข้าจู่โจมศอกคืนไปอ่าเหลี่ยมนี้ออกอาวุธได้ไหมออกอาวุธไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
อืมยังไม่ลงตัวครับ ต้องเดินต่อครับไก่ป่ามีแผลแตกจนได้ครับ จังหวะนี้ต้องเอาคืน ดูว่าจะเรียกเลือดคืนมาจากชยกรได้หรือเปล่าครับจับตาดูครับ
โอ้โหวันนี้มวยเด็ดสังเวียนเดือดนี่อุตลุดเลยครับฝุ่นตลบเลยครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์อ่ะถ้าช้านี่อาจจะหลงเหลี่ยมหลงทางนะครับไก่ป่าหมดยกครับพักแป๊บ
ครับคุณน้อยครับ
มาครับยิ่งมากมากยกก็ยิ่งดูเดือดครับมวยคู่นี้ จับในทันทีครับไก่ป่ารอเลือกรอนานไม่ได้ครับทุ่งในเสียบซ้ายเข้ามา เล่นเกมตั้งแต่ต้นยกครับไก่ป่าเสียงขวาเข้าไป มุดมัดจับตีไปเรื่อยครับ
แม่พยายามจะหายใจรดต้นคอรุ่นพี่แหละครับเพราะว่ารู้ดีอยู่ห่างเดี๋ยวโดนศอกเดี๋ยวโดนตีนซ้ายหน้าครับพยายามจะติดตัวครับแต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่อาจจะต้องโดนไปก่อนเป็นนักลงทุนแข้งซ้ายไปก่อนครับ
เอาละครับเป็นเรียกว่าต้องลงทุนรับอาวุธก่อนแล้วค่อยเอาคืนครับไก่ป่าจับในได้แล้วมุดมัดมาโอ้ไปอยู่ข้างในครับตีไม่ชัดเจนครับ
โอ้โห
โดนทางด้านชยกรขวางหน้าเอาไว้ครับ
โอ้โห
โอ้ยก่อนจากแล้วแทงขวาเข้าไปอีก
ดูความแพรวๆครับชยกร โอ้โหเหนียวแน่นจริงๆครับ
อาศัยกระดูกประสบการณ์นะครับ ขยับขยับเอาหมัดไปครับยังไม่เข้าเป้าสวนหมัดครับชยกรถีบไว้ตอนนี้เป็นมวยฝีมือเต็มรูปแบบแล้วนะครับชยกร ยกสามผ่านไปหนึ่งนาทีกรรมการดึงทั้งคู่มากลางเวทีครับสู้กันต่อครับ
ครับมาลุยกันต่อไก่ป่าเดินหน้าลุยพยายามจะคุกวงในครับต่อยหนึ่งสองเข้ามาเปิดทางแล้วก็มัดเอาไว้ครับไก่ป่า ดันแข้งเข้าขวามาครับได้มาหนึ่งชุดครับไก่ป่าโอ้ยโอ้สุดท้ายแล้วไปโดนจนได้ครับไปพลาดอีกครั้งครับทางด้านไก่ป่าแหมพลาดไปบ่อยเนี่ยไม่ดีแน่นอนครับ
ยัดเข่าคามุมเลยนะครับอ้าวมีบวกแทงคืนไปครับแข้งซ้ายหน้าแม่เป็นมวยขวาที่ออกตีนซ้ายหน้าดีเลยครับชยกรนี่ครับโอ้ยโชว์เหลี่ยม
โอ้โห ว่า หลงเหลี่ยมเลยครับไก่ป่าชยกรยิ่งต่อยยิ่งโชว์เหนือไก่ป่าต้องลุยแล้วครับ
นะครับต่อยหนึ่งสองมาแล้วจับได้ต่อครับไก่ป่า เด้งหนึ่งสองเข้ามาใช้ความหนักใช้ความขยันเล่นงานทางด้านชยกรก็เอาแล้วครับเสียงเฮเสียงฮาเริ่มจะมีมาเรื่อยๆ
มาเจอกับไก่ป่านี่ห้ามหมดนะครับห้ามยุบห้ามย่นนะครับชยกรอ่าไก่ป่าเอาเอาโดนโดนหมัดไปอ่าตั้งไว้ติดตัวยัดเข่าตั้งกำแพงไว้ชยกรแม่แต่ไก่ป่าแกก็ดื้อจริงๆครับแกก็ยกไปเรื่อยตีไปเรื่อยอ้าวตีคืน้
นี่แหละโอ ยจังหวะนี้ชยกรเด้งเอาคืนครับดอกเดียวเน้นๆครับชยกร
โอ้โหนานๆขอทีครับชยกรไก่ป่าไม่มีอะไรจะเสียครับเข้าลุยเลย
อ่ายืนยืนห่างไม่ได้ครับไก่ป่าอ่ายกมาชยกรซ้ายหน้าไปครับโอ้ใช้พละกำลังกันเยอะอ่าเหลี่ยมนี้จับสวยครับไก่ป่าตีได้ไหมยกไป อ้าวล็อกมาใกล้เชือกกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งยังคู่ขี้อยู่ครับ
เอาละครับ เป็นวงในที่ทางด้านไก่ป่าทำได้ดีครับเดินหน้าลุยจับในได้ดูว่าเกมนี้ดีขึ้นมาทันตาเห็นเอาเตะขวาเข้ามาเดินหน้าเบียดต่อครับไก่ป่า อ่ะซ้ายมาอีกเตะขวา ดันทิ้งไปโอ้ยรอจังหวะนี้ครับทางด้านชยกรครับ รอไก่ป่าเดินมวยหลวมครับอ่าหมดยกก่อนครับพักแป๊บเดียว ดันทิ้งไปโอ้ยรอจังหวะนี้ครับทางด้ ชยกรครับ โดนหักล้มลงไปครับ
โอ้ยวางแข้งครับชยกรไก่ป่าเข้ามา พยายามจะตีชยกรบังได้อีกครับ
อ่ะตื้อเท่านั้นตื้อเท่านั้นที่ครองโลกไก่ป่าบอกครับว่าแต่ว่าวันนี้โอ้โหชยกรแกว่าหลักเหลี่ยมสมองนี่แม่เหลือกินเหลือใช้เลยครับถึงตอนนี้ครับ
โอ้ถือว่า ไฟนี้ชยกรนี่เขี้ยวครับ
ใช่
โดนอะไรแล้วคืนตลอด
เป็นมวยฝีมือไปเลยครับ
อ้าว ครับผมประสบการณ์สูงครับ ส่วนไก่ป่าก็ยังไม่ยอมแพ้ครับหาจังหวะจับในโต้มาทุกระยะเหมือนกัน
เวลายังเหลืออีกสองยกเลยนะครับรวมยกนี้ด้วยครับอ่าเข้าไปครับตีไป อ่าตื้อตื้อเข้าไปครับยกไปยกมาแม่แต่ดูโอ้โหชยกรแม่กระดันเข้าเชือกเข้ามุมให้กรรมการแยกครับ
ไก่ป่าพยายามวิ่งเข้าหาครับ บังแข้งซ้ายแล้วเดินถึงตัวหนึ่งสองมาครับจับในเด้งเข้าขวาแห่ติดกำแพงครับยังตีไม่ได้ครับไก่ป่าแหมสะดุดนิดเดียวครับ
อึดอัดไปหมดเลยครับเพราะว่าจังหวะเข้าในชยกรแก ว่าแกมียกแข้งยกขากันอ่าหมัดครับไก่ป่าอ่าโดนซ้ายไปก่อนอ่าต้องต้องมีหมัดมีศอกด้วยนะครับจะเข้าไปตีอย่างเดียวแม่กว่าจะถึงตัวแล้วครับมีทีบอีก
ว่าชยกรกลายเป็นมวยฝีมือไปเลยครับ
นี่แหละครับไล่คนอื่นไล่ได้ครับแต่ไปไล่นักมวยประสบการณ์สูงอย่างชยกรนี่ต้องคิดหนักหน่อยครับไก่ป่ามันไม่ง่ายครับ เข้าไปนี่มีลูกจุกจิกขึ้นมาตลอดเหมือนกันสายหน้ามาสายสูงอีกจังหวะเตะทีเดียวนี่ไก่ป่ายังคว้าลมอยู่ครับยังจับไม่ได้พอจับได้ก็เริ่มจะตีไม่ได้เหมือนกัน
หาตัวไม่เจอเลยนะครับวันนี้โอ้โหไก่ป่ากว่าจะเข้าไปครับ กว่าจะเข้าไปชัยกรนี่ก็ไปแล้วครับไปนู่นแล้วครับอุบลแล้วครับ
โอ้โหแกวนไปวนมานะครับไก่ป่านี่เข้าไม่ติดนะครับ
โอ้เรียกว่าไม่หมดแรงครับแต่ปวดหัวนิดหน่อยครับวันนี้ไก่ป่า จะเป็นไล่ชยกรนี่เป็นเกมที่ไม่ง่ายจริงๆครับ
โอ้โหยิ่งยั่วเลยครับ
คิดได้ทำไม่ได้ครับคิดได้ทำไม่ได้
ยั่วเลยครับ
อาวุธมวยเยอะด้วยครับเนี่ยครับเดี๋ยวถีบเดี๋ยวแย็บปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนปวดหัวเลยครับวันนี้
โอ้โห ชยกรตอนนี้โชว์เลยครับ
นี่แหละครับก่อนชกนี่ไก่ป่าว่าอยากจะชนะชยกรเพื่อไปชกกับทางด้าน
ชัยล่า
ไทล่าเพื่อชิงแชมป์คืนมาครับ
ครับ
สงสัยจะมีภาคสาม
มองการไกลครับแต่ตอนวันนี้ต้องเอาชนะให้ได้ก่อนนะฮะ
ตอนนี้ต้องมองใกล้ๆก่อนนะฮะมองไม่ได้ครับ
ครับผม
โอ้แล้วดูกองเชียร์เลยครับ ว่ากองเชียร์ชยกรกองเชียร์ไก่ป่านี่ส่วนมากสาวๆครับ
แล้วตอนนี้ก็พยายามส่งเสียงเชียร์ครับแต่ยังไม่ สำลิดผลครับอ้าวสายหน้ามาโอ้โหลูกนี้ไม่มีบังครับไก่ป่า
โอ้โหแข้งซ้าย
รับบ่อยๆอย่างเดียวแล้วคนหายได้ครับ
อ่า แล้วพอเข้าในแกกดกดอยู่เลยครับ ไก่ป่าพอเจอล็อกเจอคีบแล้วดูครับมาดูล็อกโอ้โหล็อกไปล็อกมานี่ไม่หือไม่อือแล้วครับ สองครับกำปั้นกับศอกเท่านั้นแหละครับอาวุธอื่นนี่ทิ้งไว้ที่ขอนแก่นก่อนครับไก่ป่าโอกาสไล่ทันนี่ยากเลยครับถ้าไม่ได้นับได้น็อกครับ
นี่นะครับอย่างแรกต้องมีเมามาก่อนครับ เล็งให้เจอครับหาความลงตัวหาโฟกัสให้เจอโอ้ลูกนี้ต่อยเวิร์ดวาด
โอ้โห แม่
ไปโดนปล้ำในโอ้โหรัดเหนียวด้วย
กลายเป็นมวยปล้ำไปเลยครับรวบเอวอย่างเดียวครับ มาดูครับชยกร ประคองตัวแล้วครับไก่ป่าไม่มีอะไรจะเสียครับลุยทั้งหมัดทั้งศอกแม่ต่อยลมก็เอาครับ
อ่ะเหวี่ยงไปครับเหวี่ยงไปเอาเอาฮุกแม่โดนฮุกซ้ายไปเหมือนกันครับโอ้โหแต่ว่าดูประสบการณ์ของชยกรครับ
นี่ครับ ต่อย แกไม่ตกใจครับชยกร ดึงตัวหลบนิดเดียวครับหาจังหวะลัดในเอาไว้ส่วนไก่ป่าก็เอาตบตบฮุกซ้ายมา เก่งหมัดขวานะครับรอจังหวะแหมจังหวะไม่เป็นใจซะเลยครับวันนี้ทางด้านไก่ป่า
โอ้เจอเททิ้งไปอีกครับไปกันใหญ่เลยครับ
โอ้โหแล้วกอดกอดนานด้วยครับ
โอ้โหชยกร
โอ้โห
วันนี้ครบเครื่องเลยครับว่าในวัย ยี่สิบหก ปีนี่ถ้าชกแบบนี้เด็กรุ่นใหม่ๆก็ยังกินยากอะครับ
โอ้
ข้ามยากเหลือเกินครับ
ถือว่าเป็นด่านนรกสำหรับน้องชกรุ่นน้องครับทางด้านชยกร ไม่แจ๋วไม่แกร่งจริงนี่ผ่านแกลำบากก็แล้วกันครับ
โอ้แล้วประสบการณ์เลยครับดูเลยครับไก่ป่านี่หลงเหลี่ยมเลยครับ
อ่าตอนนี้ใช้พื้นที่เวทีนี่คุ้มเลยครับชยกรออกซ้ายออกขวาไปนู่นไปนี่ครับ
โอ้ไก่ป่านี่จะหลงไปไหนไม่รู้นะ
นี่แหละครับ
อ่า
เลื่อนไหลดังสายน้ำครับวันนี้ ชยกร จะทำอะไรก็ดูว่าจะเป็นใจไปหมดครับอ้าวเตะขวาฝังแข้งเอาไว้ถีบซ้ายอีก
โอ้โห
ไก่ป่าก็ไล่เหลือเกินครับแต่ไม่จนกระดานครับนะติง
หาตัวเจอไหมครับพยายามจะใช้หมัดครับตัวเลือกตัวสุดท้ายอ้าวต่อยไปต่อยไปครับแข้งขวาสกัดต่อยไปครับโดนไหมโดนไหมครับอ่ะมากว่าจะกว่าจะไปโดนเขาโดนก่อนเลยครับ
ครับโดนไหมโดนไหมนี่โดนถีบนะฮะ
<laughs> ยังต่อยไม่ได้ครับไก่ป่าแต่ก็จะมีความหวังครับ อีกประมาณห้าสิบวินาที
ครับ โอ้ไก่ป่าจะถอดใจหรือยังครับ
ก็ ก็หวังว่าเทพีแห่งโชคจะเข้าข้างบ้างครับในระยะเวลาที่เหลือครับ แต่ดูแล้วนะก็คงจะลำบากเพราะว่าตรงนี้ชยกรนี่มาแบบลื่นไหลเหลือเกินครับ
โอ้โห สุดๆเลยครับวันนี้ นักสู้จากอุบล
จบแล้วครับ <laughs> โอ
อ่ะนับถอยหลังครับเหลืออีกสามสิบวิครับคู่เอกนำรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับ
้ แต่ไก่ป่าไม่จบครับ
ยังครับยังครับยังมีเวลาครับ
มา ยังไม่หมดเวลาไก่ป่าไม่จบครับนี่ครับนักสู้ครับ ขอหมัดเดียวครับหมัดพระเจ้าโอ้โหมาชยกรบอกไม่เอาครับเต้นดีกว่าเต้นดีกว่าลำวงแล้ว
นี่แหละครับรักษาระยะห่างครับชยกร ไม่ยอมให้ทางไก่ป่าเข้าใกล้ถึงตัวง่ายๆครับ
หลังๆผลงานของค่ายพรหลักบุญของเสี่ยวุฒินี่โอ้โหสุดๆเลยครับ สุดๆเลยครับไม่ค่อยแพ้ใครเลยครับชนะสวยๆงามเกือบทุกคนนะครับ
นี่ครับเกมจบก็เป็นพี่เป็นน้องครับ
วันนี้เป็นแฮตทริกของ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เป็นแฮตทริกของดรพงศ์
อ่า
วันนี้ ดวงอาจจะไม่เข้าข้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการอารานุชกลางรวบรวมให้คะแนนครับสุดท้ายท้ายสุดแก้มือได้นะครับชยกร
ครับผม
ภ.หลักบุญครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไก่ป่า พ.วิเศษ